สวัสดีครับ
เพราะว่าหาไม่สองอัน
มาดูความเคลื่อนไหวของอมอดอีกสักนิดนึง
ไม่มัน มันต้องบอกกันได้นี่น่ะ
แต่งตัวเตรียมตัวขึ้นนะ
เราก็ต้องมองภาพรวมอย่าไปมองภาพส่วนตัว
ขาดวะนะ
ใช่ไหมล่ะ
ว่า มันขาดหนูวะนะ แม่นแล้วศาสตร์ขาดผู้คุยมากแบบ หาศาสตร์ดีๆตัว โอ้ยหามาจนเสียงอีสานจน ไปมุกของเฮาเลยล่ะแกออกมา
เจมี่
ครับโอ้สวัสดีครับป๋า ไม่หรอกถ้าเกิดว่า ออกไปบันหลังหนาวโค้งเนี่ยนะผมจะผมจะถ้าเก็บตกให้พ่ออยู่ตรงนี้ว่า พ่อออกไปเล่นหยังครับอี ไอไอไอแอดดี้เห็นไหมล่ะ ผมจะได้เบิ่งว่า เออมันไปลักษณะนี้จะได้แต่งคำบอกซอยกัน มันจังเห็นปองนี่
พ่อไปของมันจังซั่นล่ะ เอิ้นเฮาพ่อ พ่อแม่มันกินมันก็บ่ตึก ก็พอได้อยู่ ผู้ใดเจ็บก็บ่ดีเด้เจ็บไปก็ขาดไปผู้หนึง
โอ้เจ็บอีหลีแล้ว
เจ็บแล้วย่างเขายอเขายอ
เห็นไอ้เจินกับบักแพ้มันเล่นปะ บักแพ้มันยันก็คอยเนี่ยแต่ไอ้เจินมันป่งไปสามกิโล เขาเรียกว่า action เป็น
ไอ้เจ้ แล้วจื้อจื้นยายจื้นอยู่ไหนตอนเนี้ย
ยายเจิ้นอยู่บ้านครับ
เหรอ
สุขภาพไม่ดี
เหรออ๋อ
เป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นอะไรพวกนี้
หลายอย่าง แกก็มีความสามารถนะ
บ่ไปหาหมอยังเสีย
ไอ้จื้นแกก็มีความสามารถ
ฮะ เขาบ่ให้ตรวจจังเสียบ่นะ
ลูกชายพ่อแหลม
ใช่
เจ๊จื้น
ไม่อาจจะได้กลับมามันอนาคตอะไรมันก็ไม่แน่นอนคนเราอะนะ
ไม่จริงๆก็บอสโจเขาก็บอกอยู่แต่ผมวันนั้นผมทำท่าถามบอสนั่นแหละ
อ่า เออว่าไง
ว่าสมมุติว่าผมใช้คำว่าสมมุติเนาะ
อ่า
สมมุติว่ายายเจิ้นจะมาเนี่ยบอสรับไหมมันล่ะบอสก็บอกว่ารับ
อ่าอ่า
แต่ต้องคุยกันก่อนใช่ไหมล่ะ
อ่า อ่า
เพราะว่าแกไปไม่บอกว่างั้น
<laughs> หาใจนิดหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่ว่ายายจื้นจะกลับเข้ามาก็ยังมี
มีโอกาส
แต่ทีนี้ว่า
โอ้แต่ผมพูดตรงเลยนะบอสอ่ะถ้าใครมาเดือดร้อนมาหรือว่ามารับแน่นอนจริงไหมพี่นะอันนี้พูดตรงเลยถ้ามาแบบว่าเออมาบอกกล่าวกันนะพ่อแหลมนะ บอสเขารับแน่นอน จริง เพราะบอสเขาเป็นคนที่ แบบมีความ หัวใจเป็นธรรมอยู่แล้ว มันสบายสบาย <laughs> อันนี้มือยูทูบเบอร์นี่คนดังนะเนี่ยผมต้องมาถ่าย
อาศัยบารมี
อ่าอาศัยบารมีคำมอด
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพี่
เอ้ยแต่มันก็โอเคอะ
ถ้าไม่ได้พวกพี่ๆพวก อ่าทีมงาน เขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเขาเรียกอะไร
ยูทูบเบอร์
อะไร
ยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ครับ
ยูทูบเบอร์เออยูทูบเบอร์
เออมาถ่ายทำมานำเสนอชีวิตคำมอดหรือว่า
อืม
สร้าง story ให้กับคำมอดคือคำว่าสร้างนี่ไม่ใช่ว่าโกหก
อืม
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 แฟนเพลงแฟนคลับนะก็คือจากชีวิตจริงของผม
อ่าคือคำพูดแบบตรงๆผ่านมายังไงหน้าหน้างานเป็นไงก็
ก็ก็แบบนั้นไม่มีการสร้างภาพ
คำมอดก็ อ่าอ่าโอเค
บางครั้งบางวันเนี่ยผมตื่นขึ้นมา
อ่า
ผมยังไม่ได้ล้างหน้าเลย
อ่า
ก็ถ่ายแล้วก็ไม่เป็นไร
ไอไอไอเสื้อมาห้อมนี่ใส่มานานยังเนี่ยไอเสื้ออย่างเงี้ย
ผมใส่มานานแล้ว
นะมันเป็นเอ่อเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างนะเพราะหลัง
เสียงอีสาน
ผมก็มองว่าก็ดีอย่างหนึ่งมันเป็นธรรมชาติไง
เอ่อเสียงอีสาน อ่า อ่า
เราไม่ต้องไปสวมหน้ากากหรือว่าไปนำเสนอแต่สิ่งที่ดีๆคือก็เอาอย่างชีวิตจริงที่เราเห็นนี่แหละ
อ่าอ่า อ่า ก็ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อเชิ้ตตวงเดินไปเดินมาแฟนคลับก็ยังจำได้นะ
ก็ขออย่างเดียวแค่ตอนผมอาบน้ำกับเข้าห้องน้ำแค่นั้นแหละ
อ่า
อย่าถ่ายผมนะ
จักหน่อยอ้ายจักหน่อยอีหลี
เออจะถ่ายผมนะ
ดำดีสีไม่ตก
ห้องน้ำ
โอ้ย
ทีมงานก็สิไปส่งฮอดห้องน้ำก็สิกลับคืนมา
เออ
อืม
ทีมงาน
เพราะว่าอะไรก็ มัน
นี่แต่งตัวเครื่องแต่งตัวคำคำมอด
ผมไม่ได้ไปว่าตัวเองจะมาโด่งมาดังมาอะไรหรอก
ผมจะเขียนคำคำคำมอดนะ อ่าแต่เวลาพูดผมจะใช้คำมอดชื่อเดิมที่เรียกกัน
ก็
พระอาจารย์บอกแล้วพระอาจารย์หลวงปู่สุขบอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรคำมอดคำมอดไปเลย
อ่าคำมอดได้ใช่ไหม
เป็นไร
ใช่
ไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า
ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามัน
คำมอดชื่อชื่อ
ตัวหนังสืออาจจะเป็นคำมอดแต่ว่าคำพูดคำจาของพี่น้องประชาชนอาจจะบอกว่า
มันเป็นดวงชีวิตเฉยๆ คำมอด
คำมอดก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไร
อ่าคืออนุญาตทุกอย่างแล้วแต่
คำนั้นก็ได้เพราะคนก็รู้จักครับ
โอเค
พระอาจารย์บอกยิ่งดี พระเกจินะหลวงปู่สุข
เซบี้เซบี้
ครับ
นี่ครับอยู่เป็นครับเซบี้เป็นทุกอย่างขอให้สั่งมา <laughs> ชีวิตต้องเปลี่ยนแปลง
อ่า
จากเสียใหญ่ใจถึงพึ่งได้
อ่า
ตอนนี้มาเป็นยูทูบเบอร์
เออ
ครับ
เอาตัวรอดไปก่อนจ้าเซบี้นะ
ครับ ก็เหมือนป๋ามดนั่นแหละ
ก็ผมก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เหลือแต่ตัว ก็มาเป็นยูทูบเบอร์
แหมถ่อมจังเลยนะพี่มด
เจ้าของ
<laughs>
อ่า
เจ้าของอะไรก็จะขายอยู่
แล้ว อืม
อืม นี่ครับ
ยังมีนั่นแหละ
นี่นี่
ระดับป๋ามด
นี่นี่หน่อยหน่อยอ๋อนี่ทาทำไมเนี่ยไอเนี้ยทาเพื่อมันเป็นเอกลักษณ์ให้ให้มันอะไรจุดเด่นของมันคือ
ทา ทา ทาเพื่อให้มันเหมือนคนแก่เพราะว่านี่จะเป็นคนแก่โบราณสักหน่อย
เหรออ๋อ อ่าเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ที่เช็ดฟันไม่ใช่ว่า ที่เช็ดฟันไม่ได้ว่าไม่ได้แปรงฟันนะ
ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นะ
ไม่ใช่หมายความว่าผมไม่ได้แปรงฟันนะเช็ดฟันเนี่ยเช็ดให้ให้น้ำลายมันแห้งจากฟันแล้วเวลาเราเขียน
อ่า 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 อ่า
ไอเนี่ยมันจะติดนะ
อ่าอันนี้ใช้อะไรอ่ะ ใช้ดินสอพองใช่
ครับใช้ดินสอแขกอ่ะ ดินสอดำนี่แหละ
ดินสอดำนะ
แล้วมันถูกน้ำลายมันก็ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดใช่ไหม
ขอให้ฟันเราแห้ง
อ่า
มันติดฟันแล้วเราก็
มันเป็นเทคนิคเนี่ยนะเออผมไม่เคยเห็นเนี่ยจริง
จริงเหรอ
จริงๆผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเออมันเป็นแบบนี้
ก็เทคนิคต้องแบบนี้
เออจริงๆเนี่ยดูดูการแต่งตัวแฟนคลับ
เนี่ยแล้วก็เขียนตามรอยเนี่ยแหละ
เอฟ ซี ฮะ การแต่งตัวเนี่ยการแต่งตัวของคำมอด เนี่ย ตัวจริงเสียงจริงแต่อันนี้พูดถึง
ผม ผมต้องทำอย่างเงี้ยให้มันเห็นรอยไง
ไม่ อ่า
แล้วก็แล้วก็เขียนตามรอย
แต่ผมพูดตรงนะอันนี้ไม่ได้ยอหรือว่าอวยคำมอดนะ ผมฟังแต่เพลงที่เพลงดังของคำมอดอะเพลงอะไรอะ อ่าอะไร
วิ่งวิ่งว่าว
อ่าวิ่งว่าวอ่าเพลงฟังแต่เพลงนี้ไงแต่เมื่อวานเขาร้องเพลงใหม่เอ๊ะผมอยู่ในเต็นท์ผมไม่รู้ใครมันเสียงดีจังเลยตอนแรกก็เสียงดีคือพยุทธไงเอ๊ะไม่ใช่เสียงพยุทธไงผมวิ่งออกไปดูอ๋อ เป็นคุณคำมอดนี่เองไม่ธรรมดา เสียงไม่ธรรมดาจริงๆนะนะ
อ่า
เราเรียกว่าสวรรค์เขาให้มาเสียงนี้ อันนี้
เหมือนป๋ามดเหมือนกัน ไม่ธรรมดา
โอ้โห
เออ
โอ้ย
เหมือนสวรรค์เขาให้มา
ให้อะไร
ขอบคุณมากเสียบี้
ครับ
ขอบคุณมากขอเสียบี้ไอ้บี้เสียบี้
ป๋ามด ป๋ามดต้องให้ไม่ไม่ใหญ่ไรพูด
อ่า
ฮะ
<laughs> ป๋ามดต้องให้พ่อใหญ่กันชัยพูด
ว่า
อ่า
การใช้นั่นเขาแบบว่า ปล่อยเขาคนแล้วกัน
อ่า
ยายไรสายฮา
เออขายหาว่าวันนั้นผมก็ใส่กางเกงขาสั้นกางเกงมันขาดไง
สายฮาสายฮา
จังหวะเขาเห็นอีกพอดีเหมือนกันแม่เป็นสุดยอดเลยอะไร
ตาดีนะยายไรน่ะ
โอ้สุดยอดอยู่แล้วเรื่องซอกแซกเรื่องอะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่สายฮา
อ่าสายหาเขามีเทคนิคแฟนคลับ เอฟ ซี เขาเยอะต้องต้องยกนิ้วให้เขา
ต้องอาศัยบารมีเขา
เอออาศัยเขา
เราช่องเล็กๆช่องน้อย
ก็ โอ้เสียบี้ก็ไม่น้อยนะ
ๆฮะ
อยู่สถานการณ์นี้ตลอดก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ
อยู่เป็นนะผมต้องเรียนจากเสียบี้อีกเยอะแยะเลย
โอ้ยป๋ามดก็อยู่เป็น
โอ้โหผมก็อยู่เอาตัวรอดไปงั้นแหละ
อ่า
เพราะว่าเราก็ตั้งใจไอ้ตัวเราเป็นไงเราก็ทำแบบนั้นแหละ
ครับ
เออเราก็ไม่ได้อ่า อะไรมากมาย
โอ้ยทำไมมันไม่ทนเลยวะเนี่ย ซื้อมามันก็หมดละ
วันนี้วันนี้คลิปที่สองก็ขอบคุณอ่าคำมอดน้องคำมอดอย่างยิ่งอย่างสูง
อย่างสูง
แล้วก็จะเกาะจะติดเป็นพระเอกอีกอีกคนหนึ่งของผม
ครับ
ครับ
ผมมีพระเอกช่องผมก็คือมานะ
อ่า
เออแต่ผมไม่ตื่นมางานก็ไม่ถ่ายดีก็หยุด
อ่า
อะไรเสื้อขาวอะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะเสื้อขาวอ่ะ
อ่ามาแล้วไงเนี่ยมือยูทูบเบอร์อ่ะก็
เสื้อขาวอะไรอ่ะ เสื้อขาวอะไรอ่ะ
ก็ถ่าย YouTube ไง
อะไรอะไร
การแต่งตัวการแต่งตัวของคำมอด
เขากำลังว่าพื้นช่องกลางเปาอยู่เมื่อกี้นี่
ความความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหว
อ่า
ก็คุณอังเปาแนะนำไง
ไอ้ยังก่อน ยังก่อนไอ้บีอะไรก่อน
ว่า
ฮะ
ไม่
ว่าอะไร
พ่อใหญ่มดกำลังว่าพื้นช่องอ่างเปาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
หยุด อย่ามาพูดพื้นนิทา
อ้าวจริง
ไม่
น้องน้องนะ
ไม่ไม่คือเราเลื่อมใสน้องเอ่อ
จริง
บุ
ศรัทธาน้อง
โรงแรมบุพเพสันนิวาสเป็นยังไงบ้าง
อยากกำลังขายอยู่ใกล้ใกล้จะขายได้
เอาเมื่อกี้พี่มดไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
อ่ะอ่ะ
กับอังเปาอ่ะ
เห็นบ่
ก็มันก็
นั่นเห็นบ่
ไม่เรื่องนินทาชาวบ้านตอนเขาอยู่เนี่ยมันโอเคนะ
มาบอกพื้นข่อยรับหลังนะ
มันสนุกปากดี
อย่าบอกนะ
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซีครับติดตามป๋ามดด้วยนะ
ไอ้ ไอ้มอดนี่แล้วทีมข่อยเด้เจ้าอย่าว่าเด้อ
ก็รู้แล้วโอ้โหก็เป็นเป็นยี่สิบปีมั้งเป็นแฟนคลับ
ไปพรุ่งนี้ไปกิน ไป
เอฟ ซี สาวน้อยอ่ะ
พรุ่งนี้ไปกินต้มไก่ไหม
ก็เดี๋ยว
บ้านคำมอด
อ่าได้เดี๋ยวไหว้ทิ้งเดี๋ยวทักหากันบอกใหญ่
แกชวนอยู่นะแก
ก็รู้ แล้ว
search search เลยนะวิ่งว่าว
อ่า
กาแฟวิ่งว่าว
กาแฟ
กาแฟวิ่งว่าว
เออพี่มด
โอเค
พี่มดพรุ่งนี้แวะบ้านผมนี่พี่มด
โอเคได้ได้ได้โอเค
แวะไหม เอาจริงเดี๋ยวผมโทรหานะ
ได้ได้เดี๋ยวโทรมา
อยากให้
อ่าเดี๋ยวก่อนโอเคขออนุญาตนะโอเคคำมอดขอบคุณมากสวัสดีนะ
ครับพี่
เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ครบเลยป๋า
เอาว่าไงครบแล้ว
เอาให้มันสักสิบก่อนเดี๋ยว
ไม่ไม่มันครบแล้ว
เดี๋ยวป๋าเอาให้มันสิบก่อน
เอาคุณถ่ายไหม
ป๋าเอาให้มันสิบอ่าโอเค
อ่าอ่าคุณว่าไงอ่าอ่า
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามช่องป๋ามดอยู่ยาวด้วยนะครับลำเพลิน Official
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
อ่าดันช่องป๋ามดให้ถึงแสน subscribe ป๋ามดจะถอดกางเกงวิ่งรอบเวที
อ๋อไม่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  เสี่ยบี้แต่เสี่ยบี้เนี่ยอ่าผมต้องยอมรับว่าเป็นบุคคลที่สู้ชีวิต
ครับ
อ่าอยู่ได้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
อ่า
เราล้มเหลวมาเราก็ยังลุกขึ้นได้
ถูกครับป๋า
ผมล้มเหลวมาผมก็ยังลุกขึ้นได้
ใช่
เหมือนกันเราโต
อย่าท้อครับ
เวลาถ้าถ้าย้ายที่จะได้หาไม่
ยังเสี่ยบี้กับผมเนี่ยคล้ายๆกัน
ครับ
เออเราเลยคุยกันรู้เรื่อง
ครับถึงจะมีคำดูถูกเราเราก็อย่าไปคิด
อ่าใช่
เก็บเก็บมาเป็นแรงผลักดัน
ใครว่าผมรวยอะไรผมไม่มีจะกินงานตังติดกระเป๋าก็เอ่อไม่มีนะผมไปเรื่อยๆก็ถ่าย
ครับ
YouTube บ้างอะไรบ้างบอสให้บ้างมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิตนะ
ครับ
ก็โอเคก็ฝากช่องเสี่ยบี้ด้วยนะขอให้แฟนคลับ
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ของป๋ามดติดตามช่องเสี่ยบี้นะครับเป็นน้องคนหนึ่งที่คุยกันด่ากันไม่โกรธคือก็เป็นน้องรักอีกคนหนึ่งโอเคครับขอบคุณมาก
ครับ ครับผม ครับ รักพี่เหมือนเดิม
ก็รักน้องเหมือนเดิมกัน โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับคำมอด
อ้าวตายแล้ว
ครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามป๋ามดยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับขอบคุณอังเปานะครับสวัสดีครับอังเปา
พี่จะแวะเอาลงบ้านหน่อย